สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ iHAVECPU รามอินทราฮะวาร์ปมาแล้วฮะหลังจากที่ผมเองเพิ่งไลฟ์ที่นครนายกเสร็จนะครับวันนี้อยู่ที่รามอินทรานะครับเสียงอะไรภาพอะไรปกตินะครับมีคำถามสงสัยตรงไหนสามารถที่จะคอมเมนต์มาได้แล้วก็สุดท้ายครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ iHAVECPU ด้วยช่วงนี้ Facebook Algorithm มันเป็นอะไรไม่รู้นะครับทำให้ยอดคนดูเขามันตกลงนะครับยังไงถ้าดูผ่าน บางคนก็หนีไปดู YouTube ก็มีนะดังนั้นเนี่ยถ้าดูผ่าน Facebook หรือว่าอยากดูผ่าน Facebook ก็ได้หรืออยากดูผ่าน YouTube ก็ได้แล้วก็ฝากกด Subscribe ในแต่ละช่องด้วยทั้งช่อง Facebook นะครับตอนนี้ผมกำลังไลฟ์สดทั้งสองทางทั้งทาง Facebook และ YouTube นั่นเองซึ่งทั้งสองทางนั้นชื่อเพจเหมือนกันก็คือ iHAVECPU ครับ ถ้าตัวนี้เป็น i5 กับ300จะราคาเท่าไหร่ครับโอ้โหยากเลยครับผมยากมากฮะต้องลอง inbox เข้าไปสอบถามดูแต่ว่าราคาลดลงหลักหมื่นหลักหลายหมื่นด้วยซ้ำไป Corsair 4000D กับ Corsair 4000X แตกต่างกันยังไง Corsair 4000X หนึ่งเลยคือน่าจะเป็นกระจกใส แล้วก็จะแถมพัดลม Corsair SP 120จำนวน 3 ตัว bundle มาให้กับเคส โดยที่ไม่ต้องซื้อเลย แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็น Corsair 4000D หรือว่า Corsair 4000D Airflow อะไรอย่างเงี้ยไม่เบาเหรอ Corsair 4000D อย่างเงี้ยมันก็จะเป็น แถมพัดลมมาให้ 2 ตัวนะครับ ไม่เบาเนาะไม่โอเคยังครับผม พี่ก็ว่าอยู่แถบไม่น้อย นี่มันแรงได้ซ้ำไป โอเคยังครับโอเคไม่โอเคแล้วนะครับ ขออภัยด้วยฮะ ถ้าพี่เปาเงียบ หน้าพูด เงือบหน้าพูดเสียงไม่เข้าไมค์เหรอ เอางี้ไหม ถ้าจะชัดๆกูก็ต้องแบบจ่อไมค์กับปากอะโอเคครับ โอเคยังครับผมนะครับถ้าโอเคขอคนละขอหนึ่งกดคอมเมนต์หนึ่งให้ผมหน่อยถ้ามันเสียงมันโอเคแล้วนะครับอ่ะเครื่องนี้จริงๆแล้วเดี๋ยวเข้าเรื่องทันทีฮะเครื่องนี้จริงๆแล้วลูกค้าจะมารับเองตอนบ่าย2นะครับเครื่องนี้ลูกค้าจะมารับเองตอนบ่าย2ดังนั้นเนี่ยผมต้องรีบไลฟ์นิดนึงและเครื่องนี้ค่อนข้างที่จะ สุดเหมือนกันนะครับสุดเหมือนกันก็คือรวมจอตัว PG 259 259 QNR ตัว Quad 360 Hz ไปด้วยก็คือจอของ ASUS นั่นเองดังนั้นเนี่ยทำให้เครื่องนี้มูลค่ารวมกันแล้วประมาณ190,000นะครับถ้าตัดจอไปผมว่าน่าจะมีแสนแบบแสนกลางๆนะครับดังชัดโอเคนะครับ ไม่มีเสียงหนึ่งนะโอเคแล้วนะครับอ่ะเสียงโอเคแล้วครับอ่ะเดี๋ยวเรามาโฟกัสเข้าเครื่องกันนะครับเครื่องนี้ รายละเอียด detail ค่อนข้างเยอะฮะเพราะว่ารวมจอด้วยมา190,000เดี๋ยวแอดมินจะลงในโดยเครื่องไม่มีจอให้แล้วกันนะครับว่า เครื่องที่ไม่มีจอนั้นราคามันรวมเท่าไหร่นั่นเองนี่ฮะตัวนี้นะครับนั่นชุดน้ำปิดใช่ไหมใช่ครับนี่คือชุดน้ำระบบปิดฮะนี่คือชุดน้ำระบบปิด ปึ๊บเข้าไปนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูแต่ละตัวกันว่าแต่ละตัวนั้นมันเป็นยังไงนะครับตัว CPU จะเป็น Intel หลังจากที่เรา Live Ryzen มาแล้วนะครับตอนนี้เรากลับมาที่ Intel ค่ายฟ้ากันบ้างกับ Intel ใน Socket LGA 1200 นั่นเองนะครับตัวนี้จะเป็น <laughs> พี่ครับ FX 8300 10303 กิกเล่น GTA V ออนไลน์ได้ไหมครับคือโหน้องคนนี้พี่ตอบบ่อยมากๆเลยฮะแนะนำว่าถ้าอยากได้คำตอบแบบเร็วๆชัวร์ๆเป๊ะๆเนี่ย ถามใน inbox Facebook จะมีแอดมินคอยตอบครับเดี๋ยวพี่เปาขอโฟกัสเรื่องนี้นิดหนึ่งนะครับบางทีมันยากไปฮะหรือว่าเราอยากรู้ผล test จริงๆเข้า YouTube เลยครับพิมพ์ FX 8003 แล้วก็พิมพ์การ์ดจอแล้วก็พิมพ์ FX 8003 แล้วก็1003 กิกแล้วก็ GTA V ใน YouTube แค่นั้นเองฮะ แล้วเราก็จะเจอเลยว่ามันสามารถที่จะเล่น GTA V ได้ไหมได้ที่ frame rate เท่าไหร่ เพราะพี่เปาก็ไม่แน่ใจว่าเล่นได้ไหม แต่คิดว่าเล่นได้ แต่ว่า frame rate แบบเป๊ะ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 อะไรอย่างเงี้ยคำว่าไหวแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนบอกว่า 20 เฟรมคือไหว บางคนบอกต้อง100 เฟรมถึงไหวดังนั้นเนี่ยความว่าไหวของคนไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาโฟกัสที่ CPU กันฮะ CPU จะเป็น Intel Core i9 11900KF ครับตัวนี้ 8 Core 16 Thread ครับ มี Intel Turbo Technology แล้วก็พร้อม Integrate Graphic Intel UHD 750 เข้าไปด้วยนั่นเอง ตัวนี้ เอ้ย ตัวนี้ไม่ integrate ครับ เพราะว่ามีรหัส F ขออภัย ตัวนี้จะ unlock core ฮะเป็น core unlock overclock ได้ 11900KF ครับ เป็นตัวรองท็อปของตัว 11900K ก็คือจะไม่มีกราฟิกติดอยู่ข้างในนั่นเอง แต่ว่าก็ใช้การ์ดจอ แต่เครื่องนี้ใช้การ์ดจออยู่แล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นตัว 3080 Ti แต่ว่าเดี๋ยวเราไปคุยกันนะครับ คราวนี้ตัวเมนบอร์ดฮะ เนื่องจากตัวเคสนี้อย่างที่ผมบอกไป ส่วนมากแล้วมันจะเน้นความขาวเป็นหลักกับเคส Corsair 4000X นะครับ ตัวนี้คือเคส Corsair 4000X แบบนี้ฮะ นี่ปึ๊บเข้าไป ตรงนี้น่าจะเป็นกระจก Temper Glass ผมบอกเรื่องเคสก่อนละกัน เคสจะเป็นกระจกแบบ Temper Glass แบบนี้ แล้วก็พัดลมที่เห็นขาวๆนั้นจะเป็นพัดลมของตัวหม้อน้ำตัว Corsair H150i Elite Capellix นั่นเอง คราวนี้ด้วยความที่เคสมันคุมโทนสีขาว มันจะมีดำอยู่แค่ 2 อัน ก็คือว่าตัวเมนบอร์ดกับตัวการ์ดจอ Heat Sink จะเป็นสีขาวครับ ถามว่า Heat Sink จะเป็นสีขาว Heat Sink ของตัวเมนบอร์ดจะเป็นสีขาวคือตัวนี้ฮะ KF ต่างจาก K ยังไงครับ ใช่ไหมครับ KF K คือ overclock ได้ ถ้า KF คือ overclock ได้ แต่ว่าไม่มีการ์ดจอ เอาอย่างนี้แล้วกัน เอาคร่าวๆนะครับ แล้วก็ตัวเมนบอร์ดก็จะเป็นตัว ASUS ROG Strix B560A Gaming WiFi ผมเชื่อว่ารุ่นนี้น่าจะเป็น B560 ตัวที่สุดพอสมควร มันอาจจะแพงกว่า Z590 บางรุ่นซะอีกนะครับ เพราะว่ามันเป็น 1 เป็น ROG 2 คือมันเป็นตัวมี Wi-Fi เข้าไปข้างในด้วย ดังนั้นเนี่ยภาคจ่ายไฟอะไรพวกนี้เนี่ยไม่ได้แย่เลยนะครับ เราดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังเราจะเห็นตัวบอร์ดอย่างนี้ฮะ M.2 2 ช่อง Gen 4 เรียบร้อย RAM ไม่ล็อก bus นะครับ RAM ไม่ล็อก bus overclock ได้เนาะตัวนี้ overclock ได้แล้วก็ภาคจ่ายไฟมีอย่างนี้ Heat Sink ระบายความร้อนนะ Integrate VRM and IO Heat Sink คือตัวเขาเรียกว่าอะไร พวกเพจหลังพวกนี้มันจะมีความร้อนอยู่นะครับ มันจะมีความร้อนอยู่ก็จะมีตัวระบายความร้อนที่ภาคจ่ายไฟครบทั้งหมดนะครับ Two way noise cancelling นะครับ ปกติอยู่แล้วนะครับ BIOS flashback มีอยู่แล้ว พอเชื่อมต่อด้านหลังก็คือจะเป็นฝาหลังติดมาอยู่แล้วเป็นแบบ pre mount นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยหมดปัญหาเรื่องกังวลว่าฝาหลังจะหายมีโลโก้ ROG เดี๋ยวเราจะไปดูด้วย แล้วก็มี Wi-Fi 6E มาให้ด้วย รองรับ bus RAM สูงสุดนะครับ 5,000 เมกะเฮิรตซ์ฮะ 5,000 เมกะเฮิรตซ์ตรงนี้ถือว่าเป็น B460 ที่หนักข้ออยู่เหมือนกันนะสำหรับตัว ROG Strix แล้วด้วยความดีไซน์ที่ว่าถ้าเป็นกล่องดำมันจะเป็นดำแดงโทนดำแดง แต่ถ้าเป็นกล่องสีขาวจะเป็นโทนเงินแล้วก็เป็นสีขาวนะครับ โอเคฮะ เครื่องนี้จะ ROG เยอะไหม ก็จะมี power supply อีกครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน คราวนี้ตัว RAM นะครับ RAM เนี่ยจะเป็นขนาดเยอะหน่อยฮะ เยอะหน่อยของผมคือ 64 กิกะไบต์ครับ ตัวนี้ต้องใช้ Corsair Vengeance RGB Pro SL ทั้งหมด 2 กล่องฮะ แต่ละกล่องกล่องละ 32 กิก ใส่ 2 กล่องเป็น 64 กิก bus สูงด้วยครับ ตัวนี้ bus 3,600 เมกะเฮิรตซ์ครับ นี่ฮะ 3,600 เมกะเฮิรตซ์ตรงนี้ ใส่ 2 ตัว ใส่ 2 กล่องเป็น 4 ตัวฟึบเข้าไปปุ๊บอุ้ยฟึบเข้าไปปุ๊บก็จะเป็น bus 3,600 ความจุรวมทั้งหมด 64 กิก เราจะได้แรม 4 แถวรันในระบบ Dual Channel นะครับ ดังนั้นเนี่ย บอร์ด LGA 1200จำไว้เลยว่ามันสูงสุดแค่ Dual Channel ถ้าอยากเล่น Quad Channel หรือว่าแบบ 8 Channel อะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องไปพวก GIX 40 หรือไม่ก็พวก EPYC หรือไม่ก็ต้องเป็นพวก socket ที่อยู่ในพวก X99 อะไรพวกนั้นนะครับ socket X399 299 พวกนั้น พวก i9 Extreme ทั้งหลายนะครับ <laughs> CPU AMD กับ Intel อันไหนดีกันครับเล่นเกม น้องครับ พี่เปาแนะนำว่าถามใน Inbox สะดวกกว่า เป็นคำถามที่แบบยากมากเลยฮะในการตอบว่า AMD หรือ Intel ไหนดีกว่ากันฮะซึ่งมันก็แล้วแต่คนชอบ ซึ่งแต่ละรุ่นมันก็คือมันถามไม่จบอะเอาจริงๆมันถามกันแบบไม่ใช่เป็นหลายปีแล้วนะตั้งแต่พี่เด็กๆแล้วนะคำถามเนี้ยตั้งแต่แบบโห Intel ตั้งแต่หรือ AMD อะไรอะซึ่งคืออย่างนี้เราต้องตอบแบบไม่ใช่เป็นกลางนะแต่มองว่า I have ก็คือขายทั้งสองอย่างนั้นเนี่ยถ้าราคามันเท่าๆกัน ผมย้ำอย่างนี้อย่างเช่น i5 400F กับ Ryzen 5 3600 หรือว่าi7 11700K กับ Ryzen 7 5800X ผมบอกได้เลยว่ามันกินกันไม่ลง ดังนั้นเนี่ยถ้าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยที่มันราคาเท่ากัน สิ่งนั้นแหละผลประสิทธิภาพมันจะเท่ากันพอๆกัน คราวนี้เนี่ยก็แล้วแต่ความชอบเป็นผมนะผมยังหลับตาจิ้มได้เลยว่าจะชอบ Intel หรือจะชอบ AMD นั่นเองนะครับ ถ้าผมมีเงิน 64 บาท ซื้อได้ 64 กิกได้ไหมครับ ไอ้นบ <laughs> ก็ซื้อได้ถ้ามึงอยากจะซื้อนบนะซื้อได้นบนะครับ i5 Gen 8 1050 Ti RAM 8 เล่น GTV ไหมครับ ไหวครับผมอ่ะสำหรับตัวการ์ดจอครับสำหรับตัวการ์ดจอจะเป็น Zotac Gaming GeForce RTX 3080 Ti อาจจะดูเหมือนเป็น 3080 Ti ตัวปกติ แต่ว่ามันเป็น 3080 Ti ที่แรงที่สุดคือ Amp Holo Black ตรงนี้เสือต้องสวิตช์ดิจังหวะนี้เสียงโอเคเหรอไม่โอเคเหรอ เสียงโอเคไหม สวิตช์ไปดิอันเนี้ย Amp Holo Black คือตัวที่ท็อปที่สุดนะครับ 12 กิกตรงนี้ฮะ 12 กิก GDDR6X ใส่เข้ามาเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเนี่ยใครอยากเล่น 4K System นี้ 4K หรือไม่อาจจะ Full HD หรือว่า 2K ก็ปรับสุดนะครับ คือ 3080 Ti เนี่ย ถ้า 4K มันก็เป็น 100 เฟรมอยู่แล้ว ถ้า 2K ก็อาจจะเหลือสัก 200 เฟรม ถ้า Full HD ก็ล่อไป 300 เฟรมดังนั้นเนี่ย แล้วแต่ลูกค้าเลือกจอนี่คือจอ ASUS ผมไม่ได้เอาขึ้นมาคือจอ ROG ขนาด 360 Hz ฮะ งั้นมีกี่ชุดผมเหมาครบหมดเลย นบเอ้ย นบ <laughs> อ่ะนะครับสำหรับการ์ดจอก็จะเป็นตัว Zotac Gaming GeForce RTX 3080 Ti ตัวท็อปสุด Amp Holo Black เดี๋ยวเราจะไปเจาะที่เครื่องกัน แล้วอย่างที่ผมบอกไปผมไลฟ์ไปเมื่อคืนผมถ่ายรูปไปดูเมื่อคืนนี้สำหรับตัว Antec Talk ที่ระบายความร้อนด้วยชุดน้ำระบบเปิด EK ทั้งหมด เดี๋ยวเราจะไปดูกันตอนเย็นๆด้วย วันนี้ขอเปิดด้วยเครื่องนี้ก่อนสำหรับตัวชุดน้ำฮะ ชุดน้ำก็เหมือนกันนะครับ เครื่องนี้ลูกค้าน่าจะเป็น fanboy ของตัว Corsair ด้วยนะครับ แล้วก็ fanboy ของ ROG ด้วย ตัวนี้ชุดน้ำจะเป็น Corsair iQH 150i Elite Capellix ชุดน้ำรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Corsair ฮะ ชุดน้ำหม้อน้ำ3ตอน แล้วเป็นตัว White Edition คือตัวสีขาวด้วย ดังนั้นเนี่ยเมื่อเคสเป็นสีขาว ชุดน้ำก็จะสีขาวอยู่แล้วนะครับ เพื่อให้มัน match กันทั้งหมดนั่นเอง ไฟรุ่นใหม่ Capellix อย่างสวยฮะ Capellix ไฟสวยจริงๆ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยเครื่องนี้ Corsair จะเยอะเป็นพิเศษฮะหม้อน้ำ3ตอนตัวท็อป เคส Corsair 4000X ตัวท็อป แล้วก็แรมโอ้โหแรมนี่ 64 กิกนี่ไม่น้อยเลยนะฮะ แล้วยังมีอะไรอีกฮะ เสียดาย power supply power supply จะเป็นตัว ROG นะครับ แรมชุดน้ำแล้วก็เคสจะเป็น Corsair ROG จะคุมแค่บอร์ดแล้วก็ power supply สั่งคอมจาก iHAVE แถมข้าวสารไหมแถมครับ request ได้เลยฮะ เอาจริงๆ ผมสามารถแถมให้ทุกเครื่องเลย ขอเพียงแค่บอกว่าแถมให้หน่อยข้าวสารนะครับ อันนี้ในส่วนของ power supply ครับ เรากลับมาในตระกูล ROG Strix ฮะ นี่คือ Republic of Gamer Strix 1,000 วัตต์ครับ จ่ายไฟ 1,000 วัตต์ 80 plus Gold แล้ว1 80 plus Gold อย่างที่ผมบอกไป เขาจะประกันให้ 10 ปี ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ประกัน 10 ปีจาก ROG Strix 1,000 วัตต์ 80 plus Gold แล้วก็มี Windows 10 Pro แท้ด้วยนะครับ สามารถที่จะสั่งซื้อได้ถ้าอยากสั่ง Windows 10 Pro แท้ตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของ Storage นะครับ Storage ลูกค้าเลือกเป็น 2 อย่าง Storage ค่อนข้างเยอะฮะ ค่อนข้างเยอะนี่คือเยอะจริงๆ หมายความว่าตัว Aorus ตัวนี้จะเป็น Aorus ตัวที่มาใหม่อย่างที่ผมบอกไป นี่คือขนาด2 เทราไบต์ฮะ <laughs> i3 Gen 10 160 Super RAM 16 GTB ไหวไหมครับ ไหวครับผม ไหวฮะ ตัวนี้คือ Aorus Gen 4 ครับ 7000S SSD ขนาดใหญ่สุดของ iHAVE ที่มีไม่ใช่สิ เป็นขนาดใหญ่สุดที่ Aorus ผลิตก็คือขนาด2 เทราไบต์นะครับ ตัวนี้คือขนาด2เทราไบต์เราจะเห็นได้ว่าเมื่อมันขนาด2เทราไบต์ปุ๊บ read speed จะอยู่ที่ 7,000 เมกในขณะที่ write speed จะกระโดดขึ้นไป 6,850 เมกดังนั้นเนี่ยยิ่งความจุเยอะมันก็ยิ่งแรง ตัวนี้คือตัวหลักครับ ตัวนี้คือตัวหลัก Gen 4 Gen ใหม่นะครับ 7000S นี่คือความเร็วขณะ read นะครับ ผมใช้ Windows 21 แล้วครับ มันอัพมาจาก Windows 20 ไอ้นบไอ้เหี้ยนะครับคุณจะได้รีวิวจนจบไหมเนี่ย i5 Gen 2 ฮะ ได้ครับ เดี๋ยวปิดไฟโชว์ RGB ให้ครับ i5 Gen 2 กับ 710 ควรอัพ CPU หรือการ์ดจอก่อนดีครับ พี่แนะนำว่าถ้ามีงบอัพทั้งเครื่องครับผมนะครับ อัพทั้งเครื่อง อ่ะ การ์ดจอก็ควรเพิ่ม เอาละนะครับ เดี๋ยวเราจะไปโฟกัสที่เครื่องนี้กัน แล้วก็ก่อนอื่นมีลูกค้า request ว่าถ้าเราปิดไฟ ปุ๊บเข้าไป เครื่องจะโชว์ RGB ยังไงอ่ะเดี๋ยวผมลองปิดไฟดูฮะ นะครับ เดี๋ยวผมลองปิดไฟดูฮะ ปิดไฟอ่ะ take me out ไงสัตว์ ดับไฟ ดับไฟดับไฟ ดับไฟ ปิดไฟฮะ เราจะปิดสักดวงไหมเนี่ย ก็ยังไม่เห็นปิดสักดวงเลย ไอ้เหี้ยปิดหมดไอ้เหี้ยมืดเลยเหี้ยมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะเราจะรีวิวแบบมืดๆกันอย่างนี้ดีไหมฮะ รู้สึกว่าเครื่องข้างหลังมันจะเด่นกว่านะ เครื่องข้างหลังแม่งขโมยซีนสัสๆเลยอะ ฮะ What the fuck เครื่องข้างหลังมันขโมยซีนอะไม่เป็นไรรีวิวได้นะครับ นี่เราปิดไฟรีวิวฮะ ไฟดับ เสื้อพี่ดีมากขอบคุณครับ ใครอยากได้เสื้อ I have ก็จะแถมไปนะครับ จะรีวิวเครื่องไหนดีฮะ เครื่องข้างหลังหรือเครื่องข้างหน้าดีฮะ อ่ะผมให้ดูเครื่องนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เครื่องที่ผมปิดไฟข้างหลังให้ละ ปิดไฟไปแถบหนึ่งฮะ เหลือตรงกลางไว้ ถ้าอยากปิดก็ต้องงดไลฟ์อะครับ <laughs> เอาล่ะนะครับ นี่ไง เคส Corsair 4000X เออ พูดถึงว่าเครื่องเนี่ย ถ้ามันสวยจริงเราน่าจะรีวิวแบบปิดไฟด้วยนะ ไลฟ์แบบตอนปิดไฟดูแล้วจะให้เห็นความสวยงามให้มันขับออกมาเต็มที่นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวข้างล่าง ตัวข้างหลังเด่นนะครับอ่ะนี่คือ Corsair 4000X พัดลมอย่างที่บอกไปพัดลม Corsair แม่งสวยจริงแล้วนี่คือพัดลม Corsair ทั้งเครื่องฮะจะสังเกตดูว่าพอมันปิดไฟแล้วนะครับ พอมันปิดไฟแล้วปุ๊บเนี่ย ไฟจากบล็อกเนี่ยอย่างงาม ไฟจากแรมก็ Corsair ไฟจากการ์ดจอจะเป็น AMP Holo Black พร้อมสายถักสีขาวอย่างนี้ ดังนั้นเครื่องนี้ตอนปิดไฟแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ผมให้ดูช้าๆก่อนแล้วกัน เคสเป็น Corsair 4000X ตัวพัดลมก็สวยนะ ถ้าเรางองแงนขึ้นมาอย่างนี้ฮะ เห็นไหม เราจะเห็นพัดลมของ Corsair ตัว 4000X นี่คือ SP 1203 ตัวครับ ติดข้างบน 2 ข้างหลัง 1 อย่างนี้ฮะ ไฟไม่ค่อยแสบตานะ จริง ๆ นะ เวลาเราเปิดไฟเราจริงๆแล้วไฟมันปรับได้หมดนะครับว่าควรเปิดไฟไหมรู้สึกว่ากูไม่มีตัวตนยังไงไม่รู้ <laughs> เอาล่ะนะครับ ดูกันครบแล้ว เดี๋ยวเราเปิดไฟแล้วก็มารีวิวกันต่อเลยดีกว่านะครับ เปิดไฟ โอเค ถ้าตอนเปิดไฟมันจะเป็นอย่างนี้ นะครับ 3080 Ti มี RGB ฮะ โอเคฮะ ขอบคุณครับผมนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม iHAVECPU ครั้งนี้ข้างในฮะ จะเป็นอย่างนี้ Corsair 4000X ผมบอกไปแล้ว นี่คือ อะคริลิกครับ ไอ้พูดผิด Temper Glass ครับ Temper Glass ฝาพัดลมแล้วก็มีไฟ RGB ของพัดลมนะครับ ของพัดลม Corsair ทั้งหมด ดังนั้นเนี่ยเครื่องนี้ที่ไฟเด่นเนี่ยจะมาจาก Corsair ทั้งหมดเลย ยกเว้นการ์ดจอที่เป็น Zotac เพราะว่า Corsair ไม่ทำการ์ดจอนั่นเอง ข้างในจะเป็น Intel Core i9 11 900 KF 8 Core 16 Thread ดังนั้นเนี่ยทุกครั้งที่ผมรีวิวผมจะลองปิดไฟดูแล้วกัน มันมีอีกเครื่องหนึ่งที่น่าเปิดที่น่าปิดไฟ เมนบอร์ดจะเป็น ROG Strix A B560 ครับ สีเงินเป็นหลักตรงนี้ นี่ฮะ heatsink ระบายความร้อนสีเงินปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ แรมเต็มเต็มนะครับ แรมเต็มเต็มคือ 64 กิกจาก Corsair Vengeance RGB Pro SL ฮะ ตัว Slide Lower เวลาใส่ปุ๊บจะติดอย่างนี้หมดเลย นี่ฟืดเข้าไปนะครับ ล่างลงมาจะเป็นการ์ดจอ นี่คือ Zotac Gaming GeForce RTX 3080 Ti Amp Holo Black ตัวท็อปฮะ นะครับ ตัวท็อปนั่นเอง Aorus ตรงนี้ฮะ Aorus เห็นข้างในตรงนี้ Aorus M.2 NVMe จะเป็นขนาด2 TB read 7,000 เมก write 6,850 เมก ตอนนี้ Aorus ผมมีแค่1 เทกับ2 เทนะครับ แล้วก็ลืมไปว่ามีฮาร์ดดิสก์ Seagate Skyhawk อีก6 เทราไบต์นะครับ อีก6 เทราไบต์นั่นเอง Power Supply ROG Strix 1,000 วัตต์ 80 plus Go ใส่เข้าไปเรียบร้อย ชุดน้ำ Corsair iCUE H150i มีไฟบล็อกตรงนี้สวยงาม แล้วก็เป็นตัว 3 ตอน 150i Elite Capellix หม้อน้ำจะถูกวางอยู่ข้างหน้าตรงนี้ฮะ นี่หม้อน้ำจะอยู่ตรงนี้ สวิตช์ไป นะครับ นี่ 3 ตอน อย่างนี้ หัวจดล่างที่ข้างบน แล้วก็ลงไล่ลงมาตรงนี้ 3 ตอนระบายความร้อนนั่นเองนะครับ การ์ดจอจะลงบ้างไหมกับพี่ พี่ว่ามันก็ลงมาเยอะแล้วนะ แต่ว่าถ้าสมมติว่ารอได้เราต้องดูตามสถานการณ์ออกไปว่ามันจะลงกว่านี้ไหมนะครับ การ์ดจอ Zotac กับ MSI ราคาต่างกันเยอะไหมครับ พอๆกันครับ แบรนด์พอๆกันเนาะพอร์ตเชื่อมต่อด้านหลังฮะลืมบอกไป เห็นเป็น B560 อย่างนี้ให้มาครบครับหนึ่งเลย มีโลโก้ ROG อยู่นะครับ HDMI DisplayPort BIOS Flashback USB 2.0 4 ช่อง 3 ช่อง 3.0 นะครับ 3.1 Type C ให้มา 2.5 Gigabit LAN ให้มาอยู่แล้ว Wi-Fi 6 Wi-Fi 6 ธรรมดาไม่ใช่ Wi-Fi 6E ขออภัยนะครับ Wi-Fi 6 แล้วก็พวกระบบเสียงทั้งหลายมี Audio Type C ให้ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยพอเชื่อมต่อไม่ต้องห่วง เหลือกินเหลือใช้หน้าเคสด้วยนู่นนี่นั่นได้อีกนะครับ ก็จบลงไปครับเครื่องนี้ลูกค้ามารับฮะนะครับ190,000หนักข้อหน่อย มีสายถักด้วยสั่งซิลิโคน MX4 ทาด้วย แล้วก็ Win 10 ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีจอของ ASUS PG 259 QNR นะครับ เดี๋ยวตอนเย็น 4-5 โมงเย็น เดี๋ยวผมน่าจะมีอีกเครื่องหนึ่งคือ Antec Talk สีแดงนะครับ สีแดงกำลังอยู่ในขั้นตอน เสร็จแล้วล่ะ รอไลฟ์อย่างเดียวนั่นเองนะครับ ฝากเครื่องนี้ไว้ด้วย แล้วก็ราคาอาจจะหนักนิดนึง แต่ว่าของที่อยู่ข้างในก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันแล้วกัน ฝากเครื่องนี้ไว้ด้วยครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ เครื่องถูกๆ iHAVE ก็มีนะครับ สามารถ inbox เข้าไปได้เลย ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม iHAVECPU ครับ ทั้งใน YouTube และใน Facebook เดี๋ยวตอนเย็นๆ5โมงเย็น6โมงเย็นเดี๋ยวเราเจอกันอีกรอบสำหรับวันนี้ผมเองขอบคุณมากครับ เราเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย